ใน Ford Ranger นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ นี่นะครับ รุ่นเกียร์ออโต้รุ่นนี้นะครับ เป็นขับเคลื่อนสองล้อหลังครับ High Rider นะฮะ ตัวนี้นี่จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือแม้จะขับเคลื่อนสองล้อหลังก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า นี่ครับ diff lock นะครับ ปุ่มนี้คือจะจะช่วยในเรื่องของการล็อกเฟืองท้ายครับ นะฮะล็อกเฟืองท้าย สองล้อหลังเนี่ยให้ปั่นไปพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นรุ่นที่แตกต่างกับ รุ่นทั่วๆไปนะ ปกติรถขับเคลื่อนสองล้อหลังเนี่ยจะไม่มีระบบ diff lock แต่ถ้าสำหรับ Ford นะครับ Ford Ranger เครื่อง สองจุดสอง เนี่ยนะครับ จะมีในเรื่องของ diff lock มาให้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้เป็นในรุ่นของเกียร์ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะยังจะมีปุ่มข้างๆกันสักครู่นี้จะเป็นปุ่ม traction control นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมของตัวขับเคลื่อนสองล้อก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของคนที่จะ ใช้ขับเคลื่อนสองล้อ แต่อยากจะมีในเรื่องของเฟืองท้าย เป็น diff lock นะฮะ สำหรับรุ่น สองจุดสอง ถ้าไม่ใช่ wildtrak นะครับ ถ้าไม่ใช่ wildtrak จะไม่มีปุ่ม diff lock ให้นะครับ จะมีเฉพาะ นี่นะฮะ ก็จะหายไปฟังก์ชันใน diff lock นะฮะ ก็จะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น wildtrak ให้เท่านั้นนะครับ ก็สรุปว่านะครับ ทั้ง wildtrak เครื่อง สองจุดสอง เนี่ยนะครับ ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของ diff lock มาให้ นะฮะ diff lock นี่สำคัญยังไงนะฮะ ทุกท่านก็คงทราบดีนะฮะ นั่นคือ ทำให้เฟืองท้ายนะครับเคลื่อนไปพร้อมกันทั้งล้อซ้ายล้อขวานะฮะ มาพร้อมนี่ฮะระบบ traction control ป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็ช่วยปกตินี่ขับเคลื่อนสองล้อนี่คือป้องกันล้อฟรีอยู่แล้วฮะ ถ้าของ Ford นะฮะ ก็เป็น traction control ตัวนี้ก็จะช่วยจับในล้อที่หมุนฟรี แล้วก็ปั่นขึ้นเนินได้ง่ายขึ้นนะครับ ปิดท้ายนะครับ ฟังคลิปบกแล้วมีประโยชน์นะครับ มีความรู้ต่างๆ ไม่มากก็น้อย อุดหนุนบกหน่อยครับผม หนังสือ ห้า เส้นทางขับรถยนต์ด้วยตนเองไปหลวงพระบาง ลงทุนไปมา ห้าหก รอบแล้วเพื่อมาเขียนหนังสือ เจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทนะครับ เพื่อตั้งใจเขียนมาขายนะครับ อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถยนต์เองไปเสียมราฐไปชมนครวัดนครธมนะครับ มี สาม เล่ม สาม ตอนจบ ขับรถไปเองนะ ไม่ได้ไปกับทัวร์ไม่ได้ไปกับไกด์นะ ขับไปดูนครวัดนครธมไปเอง ไม่มีไกด์ไม่มีทัวร์สามเล่มนะฮะ จบตอนนะครับ เสียมราฐนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขับรถเองไปปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ ขาย สี่สิบ บาทนะครับ สนใจก็ไลน์ ไอ ดี มานะครับผม ตอนนี้มีขายอยู่ สาม ประเทศนะครับ ส่วนพม่าตอนนี้หมดครับ รอติดตามต่อไปครับ สวัสดีครับ